สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ แอดก็มีแนวทางดีๆนะคะ ตามที่ เอฟ ซี เรียกร้องเลย ไม่ว่าจะเป็นเลขดับของเทพบรรลือนะคะ อ่า ดับนินจา แล้วก็โซยุสั่งดับเนาะ ส่วนแนวทางเลขเด็ดค่ะ ก็จะมีของยุคทับทิมทองนะคะ ตัวเจาะของคนโคราชรักไก่ชนนะคะ แล้วก็ยังมีของหนุ่มขอนแก่นด้วย แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันเนาะว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขดับกันก่อนเลยนะคะ สำนักแรกจะเป็นสั่งดับบนของอินทรเทวนคร แนวทางงวดที่แล้วของเขาสั่งดับบนให้เลขสองมาก็ไม่ผ่านนะคะ สลากออกหกสองแปด ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ สั่งดับบนของอินทรให้เลขหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะผ่านต่อไหม ถ้าใครที่ชื่นชอบก็ตามได้ไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอินทรเทวนครด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ดับล่าง แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขสี่กับเลขแปดนะคะ ก็ถือว่าผ่านสลากออกหนึ่งเก้าเนาะ ก็อันนี้เป็นสถิติของเขานะคะ ของดับล่าง ก็ถือว่าผ่านประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ ปีที่แล้วหลุดเพียงแค่งวดเดียวเท่านั้นเองนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ ดับล่างนะคะ ของเขาให้เลขเก้าด้วยกันเนาะ ก็เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันเนาะว่างวดนี้จะผ่านต่อไหม ขอบคุณข้อมูลดีๆจากดับล่างด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ดับล่างของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ แนวทางงวดที่แล้วให้เลขหกมาสลากออกหนึ่งเก้า ก็ถือว่าผ่านเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ ดับล่างของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพให้เลขแปดนะคะ ส่วนดับบนแอดยังไม่เจอข้อมูล เดี๋ยวถ้าเจอแล้วจะมาอัปโหลดให้ภายหลังนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเทพบรรลือสูตรขั้นเทพด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ ดับนินจานะคะ ดับล่างแนวทางงวดที่แล้วของเขาก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนดับบนก็ผ่านเช่นเดียวกันเลยในส่วนของตัวเจาะดับนินจา แนวทางงวดนี้ค่ะ ดับนินจา ดับล่างก็จะมี ศูนย์ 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 แปด สอง ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ สอง สี่ หก ห้า สาม ห้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด ห้า แปด สอง แปด หก เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า แล้วก็ หก สี่ นะคะ ส่วนดับบนค่ะ ก็จะมี ศูนย์ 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 สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ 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 หก ห้า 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 เจ็ด หก ศูนย์ หก สี่ แปด สอง แปด หก เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง แปด แล้วก็ เจ็ด สาม นะคะ ต่อมาที่ของโซยุสั่งดับค่ะนะคะ ก็ดับบนแนวทางงวดที่แล้วก็ผ่านเหมือนกันเลย ดับล่างก็ผ่านเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเจาะแนวทางงวดนี้ค่ะ ของโซยุสั่งดับ เจาะดับบนก็จะมี ศูนย์ สอง ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง สาม สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด หก ศูนย์ หก สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด แปด สี่ แปด หก เก้า ศูนย์ เก้า เก้า แล้วก็ สอง แปด นะคะ ต่อมาค่ะ ดับล่างนะคะ ตัวเจาะก็จะมี ศูนย์ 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 หก หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สอง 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 แปด สาม ห้า สาม เจ็ด สี่ หก สี่ แปด ห้า หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สอง หก สี่ แล้วก็ เก้า สาม นะคะ ก็อันนี้เป็นข้อมูลแนวทางเลขดับลดต้นทุนนะคะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ เพราะกองสลากไม่มีเลขดับนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นแนวทางเลขเด่นกันบ้าง สำนักแรกนะคะ กล้ามั๊ยล่ะของแอดโซยุ รูดสอนอบนนะคะ ก็คือ สิบ หน่วยบน แนวทางงวดนี้ให้เลขสองกับเลขหกนะคะ ก็ไม่รู้ว่า สิบ หน่วยบนจะมีเลขสองหรือเลขหกหรือเปล่าเนาะ ก็ขอบคุณของกล้ามั๊ยล่ะด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ยุคทับทิมทองที่ เอฟ ซี ถามหากันมานะคะ ตัวเจาะของเขาตัวเน้นเลยก็คือ หนึ่งสาม เนาะ เจาะเลขสามตัวค่ะ จะมี เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดสี่สาม เจ็ดสี่หก สี่หกหนึ่ง แล้วก็ สี่เจ็ดสาม นะคะ เจาะเลขสองตัวค่ะ จะมี สี่สาม สี่หก หกหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่ง แล้วก็ หกสาม ด้วยกันเนาะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้ค่ะ ของยุคทับทิมทองจะเข้าไหมนะคะ อา เอฟ ซี ที่ชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลได้เนาะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากยุคทับทิมทองด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของคนโคราชรักไก่ชนนะคะ ก็คู่โต๊ดบนค่ะ ตัวเจาะแนวทางงวดนี้ ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม นะคะ ก็ลองดูค่ะ ของคนโคราชรักไก่ชนคู่โต๊ดบนนะคะ ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ยังไงจริงๆลองเอาไปจับคู่เทียบชนกับของอาจารย์ก้าวก็ได้นะคะ ที่มาสองคู่ในสไตล์เดียวกันเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากคนโคราชรักไก่ชนด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ สูตรใหม่ เก้า ชุดบนตรงไม่ต้องกลับนะคะ ก็อันนี้เป็นข้อมูลเลขบน งวดอาคลิปที่แล้วที่แอดลงไปข้อมูลเลขล่างนะคะ ตัวเจาะแนวทางงวดนี้ก็จะมี เก้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง หกเก้า หกหนึ่ง หกสอง นะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้ค่ะ เลขบนนะคะ จะเข้าไหมเนาะ ใครที่ชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากสูตรใหม่ เก้า ชุดบนตรงไม่ต้องกลับด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของตัวเจาะหนุ่มขอนแก่นนะคะ ก็แนวทางงวดนี้ค่ะ เรามาดูตัวเจาะเน้นกันก่อนเลยนะคะ ก็จะมี หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สี่หก สี่เจ็ด แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดเจ็ด นะคะ ตัวเจาะเลขรองค่ะ จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า สี่ศูนย์ สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าเจ็ด แล้วก็ ห้าเก้า นะคะ ก็ลองดูค่ะ ของหนุ่มขอนแก่นก็ตัวเลขค่อนข้างเยอะนิดนึงเนาะ ถ้าใครชื่นชอบแนวทางเลขดับก็ลองหามาตัดลดต้นทุนได้นะคะ หรือเอาไปเปรียบเทียบชนกับสำนักดังต่างๆก็ได้เนาะ เผื่อจะได้ตัวเลขที่น้อยลงนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนุ่มขอนแก่นด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดสายฟ้านะคะ ก็เป็นตัวเจาะของเขาเนาะ ก็เรามาดูเจาะบนกันก่อนเลยนะคะ แนวทางงวดนี้ก็จะให้ ห้าหนึ่งเก้า ห้าห้าแปด หนึ่งแปดแปด แล้วก็ ห้าเก้าแปด นะคะ สองตัวค่ะนะคะ ระบุพิกัดมาเลขล่างก็คือ หนึ่งสี่ ห้าสี่ แปดสี่ แล้วก็ เก้าสี่ นะคะ ของแอดสายฟ้าอันนี้ตัวเลขเขาก็ไม่ไม่เยอะนะคะ แต่ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ถ้าใครชื่นชอบก็ตามได้ ไม่ชอบก็ผ่านเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดสายฟ้าด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของพี่ควายนำโชคนะคะ ก็แนวทางงวดนี้ค่ะ ระบุพิกัดมา เลขบนเลขล่างนะคะ ตัวเจาะก็จะมี สอง หนึ่ง ตัวนี้คือตัวเน้นเลยนะคะ เจาะรองก็คือ สอง สาม สอง สี่ แล้วก็ สอง เก้า นะคะ ตัวเน้นของเขาก็คือเน้นไปที่เลขสองนั่นเองเนาะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้ของพี่ควายนำโชคจะเข้าไหมนะคะ ก็ตัวเลขไม่เยอะเหมือนกันเลย ขอบคุณข้อมูลดีๆจากพี่ควายนำโชคด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะ ใครต้องการหาสำนักไหนค่ะ เราก็ลองกดเม้นใต้คลิปได้นะคะ เดี๋ยวแอดจะทำการบ้านหาข้อมูลมาฝากกันให้เนาะ แล้วก็อย่าลืมกด ติดตามนะคะ กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร แอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีโชคมีลาภถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลย กราบขอบพระคุณค่ะ